พลังงานมาแล้วนะคะ
เห็นไหม
พี่เขาบอกว่าเสียงอาจารย์ชัดไม่มีไมค์ก็ชัด
เหรอคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
จ้ะ
ขอเช็คกล้องแป๊บหนึ่ง ถ้าเราสังเกตนะคะ เราจะรู้ว่า ยกตัวอย่างเนาะ ตะกี้ยกตัวอย่างไปว่าช่วงที่ถ้าใช่ไหมคะ ระหว่างเรานะ เอาเหรียญมาใส่ตรงลิ้น ตอนเนี้ยลองก็ได้ ถ้าใครอยากลองลองเลยนะ กับเราเอาเหรียญไปใส่ให้กับคนที่ตายแล้ว นอนแข็งอยู่ตรงนั้นนะ ฟ้าใสลองไปใส่ดูนะ
อุ้ย
งัดปากขึ้นหรือเปล่า <laughs> นะ ฟ้าใสบอกโอ้นะ เขาจะรู้สึกไหม ในสิ่งที่มันรู้สึกเกะกะอยู่ในลิ้นเราในปากอย่างเงี้ย ไม่รู้สึกนะ เอาอะไรไปใส่ปากไม่รู้สึกเลย เรียกว่าลิ้นนั่นน่ะ ไม่มีวิญญาณ หรือว่าไม่มีนามธรรมไปอาศัยอยู่แล้ว เข้าใจนะคะ
เข้าใจ
เมื่อลิ้นไม่มีความรู้สึก มุ่งหมายถึงว่าไม่มีนามจิตกับนามเจตสิกไปอาศัยอยู่ที่ลิ้น ถ้าพวกเราเนี่ย ขณะเนี่ยกินอะไรเข้าไปของเปรี้ยวของหวานของฝาดของขมใช่ไหมคะ รสต่างๆเหล่านี้สัมผัสได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ เมื่อรับรู้ได้เนี่ยก็แสดงว่าเรายังไม่ตาย <laughs> เรายังไม่ตาย มีวิญญาณก็เรียกว่าร่างนี้มีวิญญาณครอง ภาษาธรรมเรียกว่าสวิญญาณกะ โต๊ะเก้าอี้ทั้งหลายใช่ไหม หรือไม่ก็ไมโครโฟนตัวนี้ใช่ไหมคะ เรียกว่าอวิญญาณกะ ก็คือสิ่งที่
ไม่
ไม่มี
ไม่มีวิญญาณครองใช่ไหมคะ
วิญญาณ
ก็คือไม่มีนามจิตนามเจตสิกอาศัยอยู่ และอย่างคนพูดเนี่ย พูดด้วยอำนาจของจิตสั่งนะ จิตอยู่ที่ไหน จิตอยู่ที่หัวใจ ถ้าเราเอาไมโครโฟนมาวางที่ตา ตาพูดได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ในขณะที่ตาลืมอยู่อย่างเงี้ย แล้วตาก็มีนามจิตนามเจตสิกอาศัยอยู่ เห็นอยู่นะ หูก็ได้ยินเสียงอยู่ตอนเนี้ย มีนามธรรมนามจิตนามเจตสิกอยู่ในรูหู
ค่ะ
แต่ลองเอาไมโครโฟนมาวางตรงหู หูพูดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ทำไมถึงแบบมันมีอยู่รูเดียวที่มันออกมาได้ หูก็มีรู <laughs> ตาก็มีรู
ค่ะ
จมูกก็มีรู ใช่ไหมคะ มีรูทั่วร่างกายเลย ในธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนว่าในร่างกายเนี่ยมีรูมากกว่าพันรู
ใช่
เมื่อมีรูมากกว่าพันรู รูไหนที่สามารถที่จะเอาจิตเนี่ยให้จิตอะ จิตที่อาศัยอยู่ในหัวใจอะนะ สั่งพูดออกมาได้ เพราะว่านามจิตนามเจตสิกอาศัยที่หัวใจเนี้ยเกิดโดยมาก ยกตัวอย่างอีก คนตายไปแล้วเนี่ย เอาหัวใจเขาไปผ่านะ เขารู้สึกไหม ผ่าอกอ่ะ
ไม่รู้สึกครับ
เรียกว่าผ่าศพใช่ไหม ไม่รู้สึกอะไร ลองมาผ่าเราสิ
สลบตายทันที
<laughs> เคยเห็นมีดที่ในโรงพยาบาลที่เขาเอาไปผ่าไหม
ครับ
มันคมมาก เคยเห็นผ่าศพไหม ถ้าใครยังไม่เคยเห็น
ครับ
เคยเห็นแล้วใช่ไหม คุณเอกเคยเห็น
ครับ
ถ้าใครยังไม่เคยเห็นไปเห็นนะ ไปดูนะ อาจารย์ก็ไปดูมาแล้ว
แตะ แตะจึ๊กเข้าเลยคมมาก
โดนนิดเดียวนะ
เข้าเลย
ลากมาอย่างเงี้ย ง่ายมากเลย ไม่รู้สึกอะไรเลยคนที่ตายไปแล้ว เอาหัวใจควักออกมา ผ่าตัดฉับ เห็นไหมครับ อันเนี้ย4ห้อง เอา4ห้องจริงๆ
ครับ
หัวใจมี4ห้องจริงๆ 4ห้อง ถามว่าคนที่นอนอยู่เนี่ย รู้สึกไหม ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
ตายแล้ว เรียกว่าไม่มีวิญญาณอยู่ในหัวใจก้อนนี้อีกแล้ว แต่ลองมาทำอะไรคนที่เป็นๆที่เขาแบบเป็นโรคหัวใจแล้วเขาไป บายพาสไปผ่าหัวใจใช่ไหม พอผ่าเสร็จเรียบร้อย เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฟื้น
เป็นยังไงฮะ ฟื้นจริง แต่เจ็บปวดทรมานน่าดูเลย
อ๋อ
อันเนี้ยสำหรับคนที่เขาเป็นมาแล้ว เขาทำเรื่องแบบนั้นมาแล้ว แล้วเขามาเล่าให้ฟัง ทรมานสุดๆ ต่างกันไหมฮะ ต่างกันกับคนที่ตายแล้วที่ไม่มีวิญญาณครอง ไม่มีจิตไม่มีใจครอง ก็เรียกว่าไม่มีสวิญญาณ
สวิญญาณ
สะสอเสือสวิญญาณ
ครับ
นะ พวกนี้นะ เรียกว่า ถ้าว่าโดยการที่เราเคยได้ยินเนาะ อจีรังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ
ครับ
ชุดโทอเปตวิญญาโน นิรัตถังวะกริงคลัง ร่างนี้ไม่นานหนอ
นี้ไม่นานหนอต้องถูกสา
จักนอนทับซึ่งแผ่นดินใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ชุดโทอเปตวิญญาโน
อืม
ร่างนี้ปราศจากวิญญาณแล้วใช่ไหม
ใช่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 ครับ
นิรัตถังวะกลิงคลัง เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ไม้ที่ ไม่มี สาธุครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ย เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนก็เท่ากับว่า เป็นอวิญญาณกะแล้วนะ เป็นพวกไม่มีใจครองแล้วนะ ใช่ไหมคะ
อวิญญาณกะ
อะก็คือไม่มีวิญญาณ
ครับ
สะก็คือมีวิญญาณ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่มีวิญญาณกับไม่มีวิญญาณเนี่ยมันต่างกัน นะ คนที่มีวิญญาณก็คือคนที่ดิ้นได้ ทำอะไรได้ เดินได้ คุยได้ พูดได้ เห็นได้ ได้ยิน แต่ทุกอย่างเนี่ย ถ้าหัวใจ มีปัญหาสักอย่างหนึ่ง ทุกอย่างปิดสวิตช์หมดเหมือนกัน
พิการนะเขาเรียก
ไม่หมายถึงว่าถ้าบุคคลนั้น
เบลอ
ถูกทำร้ายหัวใจตรงนั้นณขณะนั้น
อ๋อ
แล้วหัวใจทำงานไม่ได้เลย
ตาย
เลือดหล่อเลี้ยงร่างกายไม่ได้อีกต่อไปเลย เพราะว่าหัวใจมันเป็นจุดศูนย์กลาง ใช่ไหมคะเป็น center อย่างที่ท่านว่านะ และทีนี้ถ้าหากว่าหัวใจมีอันเป็นไปทันทีตรงนั้นเหมือนคนหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน
วาย วายเฉียบพลัน
วาย
ครับวาย
ใช่ไหม <laughs> วาย
วาย ครับครับ
คำว่าวายนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าทำไมอย่างเงี้ยนะไม่ใช่
<laughs> วายวายคือตาย
วายคือตายใช่
วายชีวาครับวายชีวา
วายชีวาวอด
ใช่วายวอด
วายวอดชีวา เห็นไหมคะว่าถ้าเขาเป็นลักษณะอย่างนั้นปั๊บ ตาก็ไม่เห็นแล้ว
อ่า
เริ่มจะไม่เห็นนะตานี่เริ่มไม่เห็นแล้วนะไม่เห็นในที่สุดเลยพอไม่เห็นปั๊บจะไม่เห็นอีกเลย หูก็เริ่มจะลีลีลีลงอ่ะแล้วก็ไม่ได้ยินเลย
ดับ
จมูกไม่ได้กลิ่นเหมือนกันค่ะลิ้นไม่รู้รส ร่างกายเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงไม่รู้สึกค่อยๆแบบ ค่อยๆลดลงลงลงจนไม่รู้สึกในที่สุด เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยหัวใจจึงเป็นศูนย์กลาง
ครับ
ของการทำงานทำให้นามจิตนามเจตสิกนะคะทำให้นามจิตนามเจตสิก เนี่ยเหมือนกับว่า บอกว่าตาลืมหูได้ยินนะอย่างเงี้ยให้นามธรรมทั้งหลายที่อาศัยอยู่ที่หัวใจก็เรียกว่าจิตเจตสิก ในภาษาธรรมใช่ไหมคะภาษาธรรมเรียกว่าจิตเจตสิก แต่ถ้าภาษาพวกเราก็คือวิญญาณหรือไม่ก็เรียกว่าผี <laughs> ผีอาศัยอยู่ในหัวใจ
ใช่
และผีก็ทำงานทั้งล่างทำให้ผีเนี่ยบอกว่าลืมตามอง ผีเป็นผู้มองนะผีเป็นคนได้ยินใช่ไหมผีเป็นผู้ได้ยิน
ใช่
ผีเป็นคนเป็นผู้ที่ริมรส นั่งอยู่ตอนนี้ผีบอกว่าแข็ง
อืม ใช่
<laughs> ภาษาที่เราเรียกว่าผีผีนั่นน่ะก็คือวิญญาณ
ใช่ครับวิญญาณ
วิญญาณก็คือจิต จิตเนี่ยจะเกิดเองไม่ได้ต้องมีเจตสิกเกิดด้วย นะคะ เรียกว่าเพราะจิตเจตสิกเกิดอยู่จึงมีสิ่งที่เรียกว่ารูปนามอาศัยซึ่งกันและกันตรงนี้เกิดขึ้นมาแล้วมีการเคลื่อนไหวอะไรสั่งเคลื่อนไหว ในขณะที่พูดเนี้ยอะไรสั่งเคลื่อนไหว เห็นไหมคะ
อืม
จิตที่อยู่ในหัวใจ สั่งให้ร่างกายไหวไปไหวมา สั่งให้ร่างกายต้องมีวจีกรรม
ครับ
เป็นคำพูดขึ้นมา
ครับครับ
ทางวจีทวาร
ครับ
เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นจิตที่อยู่ในนี้ค่ะอาศัยเพื่อที่จะสั่ง เมื่อสั่งแล้ว ทุกอย่างก็เป็นไปตามอำนาจของจิต เคยได้ยินใช่ไหมคะว่ามโนปุพพังคมาธัมมา
มโน
มโนเศรษฐามโนมยาใช่ไหม
ใช่ครับ
จิตเป็นใหญ่เป็นประธานใช่ไหมคะ
ใช่
ในการที่จะทำให้สัตว์เนี่ยว่าโดยสัตว์บุคคลนะ
ครับ
ดำเนินชีวิตต่อไปได้
ใช่ ครับ
เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของมโนทวาร
ครับ
จิตที่อาศัยเกิดอยู่ในใจ ใช่ไหมคะ
ครับ
จิตที่อาศัยเกิดอยู่ในหัวใจ ใครไม่มีหัวใจมั่งที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ
เอกนัฏ ไม่มีหัวใจ
<laughs> คุณเอกเป็นคนไม่มีหัวใจเหรอ คุณรักบอกนะ
ไร้
คุณรักบอก
ไร้หัวใจ <laughs> มืดบอดไปแล้ว
ใครที่นะมีหัวใจที่นั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้
เหรอ
วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องของ จิตนะ จิตที่ต้องมาอาศัยหัวใจก้อนนี้ของใครของใครนะ
ครับ
เพื่อที่จะทำงาน ถ้าเราสังเกตนะ ขณะนั่งอยู่ตรงเนี้ย นะ ไม่ว่าท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ นั่งดูอยู่เนี่ยนะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือไม่ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย อยู่ที่เดียวไหม จิตอะ
ไม่อยู่ครับ
ไม่
มันคอยจะออกไปหาที่ทำงาน ออกไปหาคนที่รู้จัก
ใช่ครับ
ออกไปหาสถานที่ที่เคยไป ไปหาอาหารที่เคยกิน ถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
นั่งอยู่ที่นี่แท้ๆ ร่างกายที่หนัก 50-60 กิโล ไปไหนไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามีจิตชนิดหนึ่งยังไม่ได้สั่งบอกว่าให้ลุกแล้วก็ไป แต่มีจิตชนิดหนึ่งบอกว่าให้นั่งอยู่นะ จิตที่สั่งนั่งมี แต่จิตที่มัน กวัดแกว่งอะ ที่เขาเคย ใช้คำว่าเคยนะ เคย เห็นคนนั้นมาไว้ เคยได้ยินเสียงคนนั้นเอาไว้ เคยได้กลิ่น สิ่งนั้นสิ่งนั้นเอาไว้ ไม่ว่ากลิ่นของสัตว์สิ่งมีชีวิตก็ได้ กลิ่นของสิ่งไม่มีชีวิตก็ได้ ได้ไหมคะ กลิ่นเนี่ย สิ่งมีชีวิตได้ไหม
ได้ ได้ครับ
สิ่งไม่มีชีวิตก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นกลิ่นเนี่ย สัมผัสได้ทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ลิ้นน่ะรู้รสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กายเนี่ยสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง สิ่งเหล่านี้เนี่ยถามว่าพวกเราท่านทั้งหลายเคยกันมาหรือยัง
เคย
เคยมาแล้ว
ตาเคยเห็นมาแล้วใช่ไหม
ใช่
พอมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย คิดถึงแต่คนคนนั้นมีไหม
มีครับมี
นี่ <laughs>
มี
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายลูกหลาน ญาติสนิทมิตรสหายใช่ไหมคะ
ครับ
นั่งอยู่แท้ๆ แต่ว่าร่างกายก็หนักนะ 50-60 กิโล ต่อหนึ่งคนอย่างเงี้ยนะ บางคนก็20 30 40 กิโลอะไรก็ว่าไปแล้วแต่วัย นะ แล้วแต่ในช่วงของตรงนั้นจะมี น้ำหนักเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละนามธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เบา แล้วก็เร็ว ซึ่งขนาดนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยคิดไปไม่รู้กี่พันเรื่องแล้ว นับเรื่องได้ไหม ตั้งแต่มันนั่งอยู่ตรงเนี้ย นับทันไหมคะ
ไม่ทัน
ไม่ทัน เมื่อนับไม่ทันถามว่ามีไหม มีสิ่งที่คิดไปอะมี แต่ถามว่ามีไหม ไม่มี เพราะสิ่งนั้นน่ะมาด้วยเหตุอำนาจปัจจัย แล้วก็เกิดขึ้นมา ปัจจัยหมดดับไป มาใหม่แล้วก็ไป มาใหม่แล้วก็ไป ก็คือหมายถึงว่าเกิดและดับ เกิดและดับ บังคับไม่ได้ จริงไหม ลองสังเกตดูว่าคิดกี่เรื่องแล้ว และบังคับไม่ให้คิดได้ไหม
ไม่ได้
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 ใช่ครับ
เห็นไหม เมื่อบังคับไม่ให้คิดไม่ได้ แล้วเราจะบอกว่าในส่วนของตรงเนี้ย เมื่อบังคับไม่ได้นะ เราจะบอกว่าไม่มีได้ไหม ไม่ได้ มีใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่
สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ เมื่อมีสิ่งที่เคยเห็น เขาจึงเกิดขึ้นมา คิดทันที เห็นไหมฮะ เร็วไหม เร็วมาก เคยเห็นอะไรมาแล้วเนี่ย พอพูดถึงเหมือนกันตอนเนี้ย ผุดขึ้นมาเลย ใช่ไหมฮะ พอผุดขึ้นมาแล้วก็ผุดขึ้นมาเร็วด้วย นะ เมื่อได้กลิ่นอะไร เคยได้กลิ่นอะไรมา ตอนนี้ถ้าได้กลิ่นนะ โอ้ เหมือนกลิ่นวันนั้นเลย เห็นไหมฮะ การเห็นเราไม่ได้เห็นอย่างเดียว แล้วเราก็บอกว่า อู้คนคนนี้นะ อย่างคุณเอกเนี่ย มีใครก็ไม่รู้นะ เหมือนเขาวันนั้นน่ะ
ครับ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เดินไปทางทิศเหนือใต้ตกออกก็เหมือนคุณเอกคนเนี้ย แต่ไม่ใช่เขานะ อย่างเงี้ย พอเห็นวิธีการ การกระทำ การเดิน การพูด การคุย ใช่ไหมคะ คล้ายๆกัน ก็ไปน้อมหาอีกคนหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คืออำนาจของนามจิต นามเจตสิกที่อาศัยอยู่ทางใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะ ไม่ต้องตอนเนี้ยไม่ต้องเห็นก็ได้ สิ่งนั้นน่ะ เพราะว่าเห็นมาแล้ว สิ่งนั้นน่ะ
ใช่
ไม่ต้องได้ยินก็ได้
ได้ยินมาแล้ว
เคยได้ยินมาแล้ว
ใช่
เป็นอดีตทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าอดีตอารมณ์ อดีตอารมณ์ทำให้การคิดเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แล้วอดีตอารมณ์เนี่ยเร็วมากเลยนะคะ แล้วกลายมาเป็นตอนเนี้ยเหมือนกับเป็นปัจจุบันนะ เหมือนจะทำให้รู้สึกตัว แต่ไม่รู้สึกตัว
ครับ
แต่ถ้ารู้สึกตัวได้คือคนนั้นต้องมีสตินะ ระลึกรู้ แต่ถ้าระลึกรู้ไม่ทันก็คือมีปัจจุบันเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าไปอนาคตได้อีก หมายถึงว่าน้อมไปหาอนาคตว่าถ้าเราเคยทานอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างวันเนี้ย เห็นกล้วยไหมคะ
เห็นครับ
เนี่ยพาพวกเราไปหาอดีตอารมณ์นะเนี่ย
เห็นครับ
กล้วยหอมใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
กล้วยหอมมีตั้งแต่เมื่อเช้าละเป็นอดีตไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาพูดตอนนี้ก็ยังเห็นภาพกล้วยหอมเป็นลูกๆอยู่เลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
แล้วยังมีอีกว่าต่อไปกล้วยหอมจะต้องมี